ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราถึงปางช้างกะเหรี่ยงรวมมิตร
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเราจะไปขี่ช้างกัน ขี่อะไรนะขี่ช้างจับตั๊กแตน
ขี่ ใช่
อืมวันนี้เจอของจริงนะเพราะว่าที่ผ่านมานะดูแต่ในทีวี
ไป ใช่ไหม
วันนี้จะได้สัมผัสของจริง
อ๋อ
แม่น้ำจริงๆ โอ้ช้างน้อย
อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำกก
แม่น้ำกก
เคยมาสมัยก่อนแต่ไม่เคยเข้าในหมู่บ้านนะ
อืม
เย้
จับมือจับมือ
มือแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่เยอะ
อ่า
โอเค ถ่ายเป็นรูปไหม
ไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าสามสิบนาทีนี่เท่าไหร่คะ
สามร้อยบาท
สามร้อยถ้าเป็น
สองคน
หนึ่งชั่วโมงนี้เท่าไหร่คะ
นู่นแหละ
ทุกคน
หกปอโอ้หกปอ หกร้อยอ่ะ
หกร้อยอ๋อถ้าสามสิบนาทีสามร้อย หนึ่งชั่วโมงหกร้อย อ๋อแล้วเป็นคนลาหู มีคนลาหูไหมที่นี่
มีครับ
แล้วโหมีอาขามี
ลาหูก็มีอ๋อ
มีอาขาลาหูกะเหรี่ยง
ที่เนี่ยเหรอ
อ๋อที่ที่ที่เขาเรียกว่ารวมมิตรเพราะเพราะว่ามีหลายชหลายชนเผ่า
ครับม้ง ยาว รวม
อ๋อมีอาคาราหูด้วยเหรอ
ครับ
มี
กะเหรี่ยงคอยาวก็มีครับ
นี่ไง
อยู่ที่ไหนกะเหรี่ยงคอยาว
ฝั่งนู้นครับ
อ๋อถ้าจะไปดูกะเหรี่ยงคอยาวไกล
เออ
ได้
ไหม
ขี่เออขี่ช้างเลยไปดูที่นี่ได้
อ๋อ
ใกล้ๆดิ
เอาไปดูนะ
โอเค
อันนี้จะให้รางวัลเพราะว่าเขาจะให้เราขี่หลัง
อ่ะโอเค
ก็จะให้เขากินก่อน
ขึ้นไปเลย
คือได้แล้วนะคะ
เบาๆนะ โอเค
ไปแล้ว
ตอนนี้เรานั่งอยู่บนหลังช้าง
ขี่ ขี่ช้างจับตั๊กแตน
โอ้ แล้วยังอ๋อ
อุตส่าห์เตะท่าน่ะเนี่ย
แล้ว
อืม ขี่ช้างอยู่ตอนนี้ 这个头วิดีโอ头แล้วบอกว่าเจอเลยเลย
อืม เนี่ยเห็นอยู่
เป็นอยู่
เป็นไงเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้น เห็นแต่ในวิดีโอในคลิปนะนะ วันนี้เรามาเจอของจริงละ
อืม
ขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
จับตั๊กแตน
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ดอยตุง ตั้งใจมาขี่ช้างนี่แหละ
อุ้ย
มาหลับพัดดก
ตกใจเลย เมื่อกี้
เนาะกดทิ้งเหรอ
ยังเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายไว้ไง ตกใจอ่ะ
ลาย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตกใจหมด
เมื่อกี้ขี่ช้างจะขี้ตกใจหมดเลย
ช้าง ช้างปวดขี้
คิดว่าช้างเอ่อเขาจะเกเรแต่ไม่ใช่เขาจะอึ คุณซีมอนถ้ามีอะไรแปลกๆช่วยบอกด้วยนะ
ครับครับ
เออ อยู่ดิถามโอเปียนดิ คุณซิมอนกลับเถอะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องไปไกลแล้ว อ่าแค่ได้ขี่ช้างก็พอใจแล้วอะค่ะ
ครับ
ต้องให้พี่เขากลับ แล้วแค่มา มาลองเพราะว่าไม่เคยขี่เนาะ
ขี่ช้าง อืม อืม
ก็ตื่นเต้นดี
อืม มันนอกแค่มั้ย เราก็เดือดตุงเลย
เดอตุ้งเดอตุ้งเป็นลาหูค่ะ ลาหูจ้า
ใช่ ที่นี่ใช่ไหมที่มีงูยักษ์อะตอนนี้มีอยู่ไหม
งูนะไม่ดูเลยยะมีเป็นอะไร ดีนะเอาอาหารมา
ครับไม่เป็นไรครับ
พี่เอากลับเถอะ อ๋อ
ไม่ไม่มีอาหารเรามีคาชี่มันจะอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอเออ
เมื่อไรจะถึงอะ
เอาเมื่อไหร่จะถึงล่ะ
เมื่อไรจะถึง
เมื่อไหร่จะถึงที่ลง ตอนนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เนี่ยยาละอ่ะ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไกล อู้สปาขออย่างนี้อู้สปา เนี่ยต้องเลยสะพานจะถึงที่
เรียกข้างใน
ถ้าจบจากเจ็ดดาวก็หับโจเลย ดูดูนี่เป็นละหูกาค่ะ
อ่ะ
เออ อ๋อเป็นละหู
อันนี้หมู่บ้านเรา
Please, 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 let's go, please, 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 let me go there.
ครึ่งชั่วโมงนี้ไม่ไหวนะถ้าเราขี่หนึ่งชั่วโมงนะ หัวใจวายพอดีเลย พี่นี่เคยชิงเนาะ
ครับ
เออ
เมื่อกี้มันจะขี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อขี่หรือยัง
ขี้ขี้เลยขี้ขี้ก็ละ
เออนะ เออก็จะสบายขึ้นแล้ว
ขี้ขี้ก็ขี้อ้อยขี้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเมื่อกี้มันจะขี้โอ้สามารถบังคับได้ด้วยนะบอกว่าห้ามขี้ โอ้แสดงว่าต้องเขาก็เชื่อฟังนะเนี่ยบอกว่า
อืม ขอบคุณพระเจ้าที่มาถึงแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ยิ้มออกเมื่อกี้
ยิ้มออกแล้วเมื่อกี้นี่ยิ้มไม่ออกเลยจริงๆโอ้ ดีนะเราไปแค่ครึ่งทางนะถ้าไปครึ่งชั่วโมงไม่ตายนะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมีอาหารให้
เย็นนะ
ปีปีที่แล้วสองสามปีก่อนนะ
ใกล้ถึงแล้ว
อืม
เอาช้างไปที่ดอยตุงสองครั้ง
อ๋อโดยตรงเหรอ
ที่พระธาตุดอยตุง
อ๋อเรา เอ่อช้างเดินขึ้นไปอย่างงั้นเหรอ
ครับใส่รถขึ้นไป
อ๋อใส่รถขึ้นไป
เขาเดินขบวนกันสิบ สิบแปดอำเภออ่ะ
โอ้
ตอนนั้น
ตัวอยู่
เป็นไงขาสั่นแล้ว พี่เมย์
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
โอ้
เดี๋ยว ตกใจ
เนี่ยแทนที่จะ
ตับเลือดนี่เข้าใจอยู่เนาะตับเลือด
เดี๋ยวกันนะ
ตะเบือ
แต่ไม่เข้าใจ
เนี่ยตะเบือตะโพ
ตับเลือด
แย่
บ๊ายบายอันนี้คือคันที่เราขี่
เกือบ ช้างมันอยากจะขี้แต่เราไม่รู้ เราตกใจแทบแย่คิดว่าช้างถูกมัน
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วไปได้แค่ครึ่งทางนะเราขอลงเลย
ใช่
และตัวยังมีมาตัวนี้เป็นอะไร
ตกใจคิดว่างู
กระเดะถ่ายดิโอ้นี่
ไม่มีอ่ะโอ้ยดู
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
อุ้ย น่าสงสารอ่ะ
ก็คือปลิปลิแต่ถ้าอ้วกอากาศถบมาเจอเลย โอเคอะไร อืม ให้คนละสองอัน ให้ให้ตัวนี้อีก ให้คนละสองคนละสอง เอาพอแล้วแม่ อุป่ากันยังอุป่าอุป่าทางนู้นด้วย โอ้คนตัวข้างหลังไม่ได้กินเลย ดึงผมเลยดึงผมเลย